Bestreitbar โต้แย้งได้ Unbestreitbar ปฏิเสธไม่ได้ Tödlich ร้ายแรง Untödlich ไม่ถึงตาย Heilbar รักษาได้ Unheilbar รักษาไม่ได้ Zerbrechlich บอบบาง Unzerbrechlich ไม่แตกหัก Farbenfrohe สีสันสวยงาม Farblos ไม่มีสีสัน Zuerst อันดับแรก Zuletzt อันดับสุดท้าย Fett อ้วน Dünn ผอม Verpflichtend บังคับ Freiwillig สมัครใจ Deutlich ชัดเจน Undeutlich ไม่ชัดเจน Rational มีเหตุผล Irrational ไม่มีเหตุผล Warm อบอุ่น Kühl เย็น Wenig น้อย Viel มาก Zart ละเอียด Grob หยาบ Zufrieden พอใจ Unzufrieden ไม่พอใจ Zusammen ด้วยกัน Getrennt แยกจากกัน Vernünftig มีเหตุผล Unvernünftig ไม่มีเหตุผล Gleich เหมือนกัน Verschieden แตกต่าง Identisch เหมือนกัน Verschieden แตกต่าง Verstecken ซ่อน Zeigen แสดง โชว์ Wahr จริง Unwahr ไม่จริง Langweilig น่าเบื่อ Spitz แหลม Stumpf ทื่อ Sportlich คนชอบออกกำลังกายหรือเล่นกีฬา Unsportlich คนไม่ชอบออกกำลังกายหรือเล่นกีฬา Stumm ปิดเสียง Laut ดัง Sympathisch เห็นอกเห็นใจ Unsympathisch ไม่เห็นอกเห็นใจ Bestreitbar โต้แย้งได้ Unbestreitbar ปฏิเสธไม่ได้ Tödlich ร้ายแรง Untödlich ไม่ถึงตาย Heilbar รักษาได้ Unheilbar รักษาไม่ได้ Zerbrechlich บอบบาง Unzerbrechlich ไม่แตกหัก Farbenfrohe สีสันสวยงาม Farblos ไม่มีสีสัน Zuerst อันดับแรก Zuletzt อันดับสุดท้าย Fett อ้วน Dünn ผอม Verpflichtend บังคับ Freiwillig สมัครใจ Deutlich ชัดเจน Undeutlich ไม่ชัดเจน Rational มีเหตุผล Irrational ไม่มีเหตุผล Warm อบอุ่น Kühl เย็น Wenig น้อย Viel มาก Zart ละเอียด Grob หยาบ Zufrieden พอใจ Unzufrieden ไม่พอใจ Zusammen ด้วยกัน Getrennt แยกจากกัน Vernünftig มีเหตุผล Unvernünftig ไม่มีเหตุผล Gleich เหมือนกัน Verschieden แตกต่าง Identisch เหมือนกัน Verschieden แตกต่าง Verstecken ซ่อน Zeigen แสดง โชว์ Wahr จริง Unwahr ไม่จริง Langweilig น่าเบื่อ Spitz แหลม Stumpf ทื่อ Sportlich คนชอบออกกำลังกายหรือเล่นกีฬา Unsportlich คนไม่ชอบออกกำลังกายหรือเล่นกีฬา Stumm ปิดเสียง Laut ดัง Sympathisch เห็นอกเห็นใจ Unsympathisch ไม่เห็นอกเห็นใจ